เคยไหมตื่นมารู้สึกไม่สดใส หรือนี่คือสัญญาณเตือนของร่างกายที่ขาดวิตามิน แล้วทุกคนเคยสังเกตตัวเองกันบ้างไหมคะ ว่าตื่นมาแล้วทำไมวันนี้ไม่สดชื่น เป็นเช้าที่ไม่สดใสเลย แถมมองตัวเองในกระจกผิวหน้าผิวตัวยังหมองคล้ำอีก ปัญหานี้อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กๆที่คุณมองข้าม แต่คุณรู้ไหมว่ามันสำคัญกับร่างกายมาก งั้นคลิปนี้เรามาดูกันดีกว่า ว่าถ้าเราขาดวิตามินอะไรไปบ้าง แล้วร่างกายเราจะเป็นยังไง ขาดวิตามิน บี ร่างกายจะเหนื่อยง่าย สมองเบลอ มือเท้าชา อารมณ์ขึ้นลงง่าย ขาดวิตามินซี ผิวคุณแห้งและรู้สึกไม่ชุ่มชื้น เหงือกอักเสบ เป็นหวัดง่าย แผลหายช้า ขาดวิตามินดี ปวดเมื่อยตามร่างกาย อ่อนเพลีย เสี่ยงกระดูกพรุน มีอารมณ์ซึมเศร้า ขาดวิตามิน เอ สายตาอาจจะแย่ลง แถมภูมิคุ้มกันอ่อนแออีก การดูแลตัวเองไม่ต้องรอให้ป่วยแค่คุณเริ่มจากสิ่งเล็กๆ กินของที่มีประโยชน์ นอนพักผ่อนให้เพียงพอ และเติมวิตามินให้ครบ สุขภาพดีไม่ได้แพง แค่คุณต้องใส่ใจ ขอให้ทุกคนชีวิตดี มีตัวช่วยกันเยอะๆนะคะ